เพจ เค บี ครับวันนี้มานำเสนอชุดบานท่อสุดคุ้มราคาประหยัดนะครับ รุ่น ซี ที แปดศูนย์แปด เอ แอล นะครับรุ่นนี้บานได้ตั้งแต่หนึ่งหุนครึ่งจนถึงหกหุนนะครับ อ่าเปิดเข้ามาดูเราก็เจอเจอนะครับเจอนะครับตัวแม่มันเลยนะครับอ่าตัวบานเห็นไหมครับตัวบานแบบลูกเบี้ยวมันก็จะเบี้ยวเบี้ยวอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีตัวล็อกนะครับตัวนี้ก็มาประกบกับชุดบานตัวนี้อ่ามันก็จะมีที่ล็อกนะครับบานไม่พลาดแน่นอนนะครับเห็นไหมชุดจับมันก็สวยไอ้ตัวนี้เขาบานมาให้จากโรงงานแล้วนะครับนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ชุดนี้ผมว่าคุ้มทีเดียวนะครับกับกับราคาประหยัดในช่วงโควิด นะครับแล้วก็มีตัวลบคมท่อนะครับแล้วก็พระเอกตัวก็คือคัตเตอร์สองเจ็ดสี่ตัวนี้ตัดได้ตั้งแต่ท่อ สองหุนจนถึงหนึ่งนิ้วสองหุนนะครับตัวนี้พระเอกเราใช้กันมานานนะครับถ้าช่างแอร์เก่าๆแล้วก็มีที่รีเบอร์คมลบคมท่ออีกแล้วก็มีใบแถมให้ด้วยนะครับ ทั้งสี่ชิ้นนี้ทางเพจเรานำเสนอเพียง ราคาหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ